สวัสดีค่ะ ต่ายพิมพ์นภัท ธิติวัฒนารัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อต่ายค่ะ เป็น ซี อี โอ ของแบรนด์ เคธี่โกลด์ นะคะ เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมานะคะ ปัจจุบันต่ายอายุ ตุลานี้ก็วันที่ สี่สิบเก้า แล้ว ทำไมต้องทำคลิปนี้ออกมา มีน้องหลายๆคนนะคะ เข้ามาทาง inbox เพจ เคธี่โกลด์ ไทยแลนด์ เพจสร้างแบรนด์แสนง่ายสไตล์พิมพ์นภัทรนะคะ ทั้ง account ส่วนตัว ทั้ง ไลน์ นะคะ บอกว่า พี่ต่ายทำคลิปออกมาแนะนำ ตัวหน่อยสิว่าเป็นใครทำอะไรยังไง เห็นพี่ต่ายหลายๆมุมมากเลย ก็เลยไม่รู้ว่า สิ่งที่พี่ทำ รู้จักพี่เป็นในในฐานะเป็นโค้ชสอนเรื่องการสร้างแบรนด์แบบง่ายๆนะคะ รู้จักพี่ในฐานะที่เป็นเจ้าของแบรนด์ เคธี่โกลด์ นะคะ เห็นพี่มีตัวแทนหลายร้อยคนทั้งในและต่างประเทศนะคะ อยากรู้ว่า เคธี่โกลด์ คืออะไร ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ขอแบบคร่าวๆสั้นๆนะคะ บางท่านคงเคยเห็นคลิปที่ต่ายไปออกคลิปของอาจารย์สมคิดระวางกุลมาบ้างนะคะ อยากรู้เดี๋ยวจะลงคลิปข้างใต้ให้ให้เข้าไปดูกันลึกๆหน่อยเนาะ อันนี้ขอพูดคร่าวๆนิดนึง เคธี่โกลด์ที่มาที่ไปมันคืออย่างนี้ค่ะ ต่ายเนี่ยเรียนจบจุฬานะคะ คณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกดนตรีนะคะ มีหลายๆท่านแปลกใจว่าจบดนตรีคณะศิลปกรรมมาเป็นเจ้าของแบรนด์ ซี อี โอ ได้ยังไงนะคะ แต่จะบอกอย่างนี้ค่ะ จริงๆมันไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะจบอะไรมาเรียนอะไรนะคะ วิเขาเรียกว่าอะไร ต่ายใช้วิชาชีวิตที่มีทั้งหมดนะคะ กระบวนการตั้งแต่มีชีวิต เรียนหนังสือมาจนจบผ่านวิกฤต ผ่านหายนะ ผ่านธุรกิจอะไรมาบ้างตรงนี้ค่ะ ต่ายเริ่มเรียนรู้นะคะ แล้วก็เริ่มค้นหาลงไปลึกๆว่าต่ายมีความถนัดอะไรจริงๆกันแน่ เพราะว่าต่ายอายุก็ไม่น้อย แต่ค้นพบว่าต่ายมีความถนัดที่มันติดตัวมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ คือต่ายมีความรู้เรื่องครีมเยอะ ต่ายอยู่เครือข่ายขายตรงมาหลายค่าย แต่ละค่ายแต่ก็จะขึ้นเป็น director ของบริษัทนั้นๆ ต่ายเรียนรู้นะคะว่าการวิเคราะห์ผิวหน้าเชิงลึกนะคะ ใต้หนังกำพร้าลงไปมีอะไรบ้าง กระบวนการโครงสร้างผิวทั้งหมดนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับ Active Ingredient สารต่างๆที่อยู่ในครีมนะคะ แถบยุโรปนะคะ มา มาตีตลาดบ้านเราทำไมทำแล้วมัน ใช้แล้วมันก็โซโซไม่ค่อยเห็นผลนะคะ ส่วนครีมของไทยเองที่เขาผลิตออกมาเองก็มันมีข้อบกพร่องจุดบอดตรงไหน ใช้แล้วทำไมมันก็โซโซไม่เห็นผลนะคะ ต่ายรู้เรื่องนี้ดี ต่ายก็เลยออกมาเริ่มผลิต สินค้ามาตัวแรกแต่ไม่มีสตังค์อย่างที่หลายๆคนทราบ แต่ก็ยืมเงินแม่มา หมื่นสามพัน บาทจากที่ชีวิตหายนะที่สุดตอนนั้น แล้วก็เริ่มนะคะจากเงินตรงนั้น เข้าไปขอร้องโรงงานที่ต่ายรู้จักนะคะ ว่าเขา เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยสมัยตอนนั้น ก็ไปขอร้องขอโอกาสเขาว่าช่วยทำตัวนี้ให้ต่ายหน่อยเถอะ ต่ายอยากทำสิ่งตัวแรกที่ต่ายทำก็คือกันแดดนะคะ มันต้องกินตลาดต้องตอบโจทย์ผู้บริโภคนะคะ ตอนที่ตัดสินใจทำแบรนด์ต่ายไม่ได้มั่วนะคะ ต่ายมีความรู้เรื่องการสร้างแบรนด์มาก่อนนะคะ ต่ายรู้ว่ามันจะต้องออกแบบโลโก้ยังไง สโลแกนของบริษัทคุณเป็นอะไร แก่นของแบรนด์คืออะไร สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะในการสร้างแบรนด์คือ คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณจะขายอะไรเพื่อใครนะคะ แก่นของแบรนด์เคธี่โกลด์ชัดเจนมากนะคะ แต่เขียนมันออกมาเป็นกระดาษก่อนเลยว่า คนที่มาใช้ผลิตภัณฑ์ของเคธี่โกลด์จ่ายเงินมาหนึ่งร้อยห้าสิบต้องได้ความประทับใจกลับไปห้าร้อยบาทนะคะ ในแคตตาล็อกทุกเล่มจะมีคำนี้อยู่นะคะ ดังนั้นเขาเสียเงินมาแล้วต้องได้ความประทับใจกลับไปคุ้มค่า ตัวแรกที่ทำออกมาตอนนั้นคือกันแดด ตอนนี้ได้รางวัลนะคะ ปีนี้เป็นกันแดดดีเด่นของปีนะคะ ได้รับรางวัลนะคะ เดี๋ยวจะโชว์รางวัลให้ดูนะคะ แต่เริ่มจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็เริ่มพัฒนาต่อยอดธุรกิจออกมาจากกันแดดตัวเดียวกลายเป็นสินค้าตอนนี้ร่วมเกือบร้อยรายการนะคะ มีตัวแทนทั้งในและต่างประเทศมากมายหลายร้อยชีวิตนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศกันง่ายๆทุกปี มีคนถามว่าเคธี่โกลด์คืออะไร ขายตรงหรือเปล่าพี่ ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายขายตรง ซื้อมาขายไป ได้กำไรตามความขยัน แล้วไปเที่ยวต่างประเทศได้ยังไง คุณสะสมคะแนนไปกับเรา ไม่มีการตัดคะแนนทิ้งนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปแนะนำเรื่องการมาเป็นตัวแทนจำหน่ายกับเรานะคะ อ่า มารู้จักกันคร่าวๆแล้วนะว่าต่ายหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ต่ายทำอะไรบ้าง หนึ่ง เป็น ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์เคธี่โกลด์นะคะ เคธี่โกลด์คือเวชสำอางนะคะ เวชสำอางไม่ใช่เครื่องสำอางปกตินะคะ เวชสำอางต่างกันยังไงกับเครื่องสำอาง เดี๋ยวต่ายจะมาอธิบายทีหลังนะคะ ถามว่าทำไมมาใช้เคธี่โกลด์แล้วหน้าดีขึ้นทุกคนมันมีนะคะ มันมีเหตุผลว่าทำไมถึงใช้แล้วแก้ปัญหาดูแลสภาพผิวหน้าของแต่ละบุคคลได้นะคะ อ่า สองนะคะ ต่ายเป็นโค้ชสอนเรื่องการสร้างแบรนด์นะคะ แบบง่ายๆไม่ซับซ้อนนะคะ ต่ายไม่ได้จบ เอ็ม บี เอ แต่ต่าย จบวิชาชีวิต ซึ่งต่ายรู้ขั้นตอนในการสร้างแบรนด์แบบง่ายๆไม่ซับซ้อน คุณสามารถนับหนึ่งได้นะคะ ไปถึงฝั่งฝันได้อย่างง่ายๆนะคะ สาม ตอนนี้ต่ายกำลังมีธุรกิจอื่นที่เข้ามาอีกก็คือจะทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหานะคะ มีเกี่ยวกับรีสอร์ทที่กำลังคิดจะดูแลอยู่นะคะ มีอีกหลายๆธุรกิจที่เริ่มเข้ามาและแตกลายไป แต่เชื่อว่าเงินหลายกระเป๋าดีกว่าเงินกระเป๋าเดียวนะคะ เดี๋ยวต่ายจะค่อยๆแบ่งปันให้เพื่อนๆ ช่วงหลังๆเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปมาแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า วันนี้ต่ายอยู่ในออฟฟิศนะคะ อันนี้ออฟฟิศต่ายอยู่ริมถนนใหญ่ ตรงเส้นซ่อมสร้างนะคะ ถนนซ่อมสร้างบางพูน จังหวัดปทุมธานี ซึ่งอยู่เลยจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาสักประมาณ สี่ กิโล ใครอยากเยี่ยมเยียน อยากพบต่าย เชิญที่นี่ได้แต่ขออนุญาตนัดก่อนนะคะ ไลน์ ไอ ดี ต่าย เดี๋ยวจะใส่ซับไตเติลไว้ให้นะคะ ไอ ดี ลูกเล่นชื่อลูกชายต่ายนะคะ ไป เดี๋ยวต่ายจะพาไปดูว่ามีสินค้าอะไรบ้าง อ่ะค่ะนะคะ นี่ เดี๋ยวต่ายจะพามาดูว่ามันมีอะไรบ้าง นะคะ สินค้าเยอะแยะนะคะ มากมายหลายรายการนะคะ ก็แตกลายออกมาเรื่อยๆ มีแว็กน้ำหอมนะคะ อันนี้ก็คือกันแดดนะคะ ที่ได้รางวัล Best Seller นะคะ นี่คือรางวัลต่างๆที่คุณเห็นนะคะ ที่เคธี่โกลด์ได้รับมา ตัวนี้คือ เอ่อรางวัลกาแฟ ten in one นะคะ ที่ขายดิบขายดี อาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี อาจารย์สมคิดระวังกุลเลือกดื่มนะคะ อันนี้คือ รองพื้นกระจก Mirror Face นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือรางวัลบริษัทดีเด็ด ได้มาจากอะไร ได้จากบริษัท Best Bit อ่ารางวัลจากหน่วยงานรัฐบาลนะคะ Best Bit and Product Award สองศูนย์หนึ่งหก อันนี้ฟาดเรียบนะคะ สามรางวัลทั้งบริษัทดีเด่น สินค้าดีเด่น สองตัวนะคะ อันนี้คือกาแฟ ten in one ของ เคธี่โกลด์ นะคะ อันนี้ชาเขียวนะคะ อันนี้คือกันแดดนะคะ กันแดดจะมีหลายไซส์นะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาท ห้า กรัม สิบ กรัม ห้าร้อยห้าสิบ นะคะ สามสิบ กรัม หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้คือ tester สำหรับตัวแทนจำหน่ายเรานะคะ สินค้าเยอะมากนะคะ แตกลายมาเรื่อยนะคะ มีโทนเนอร์ มีแว็กน้ำหอม นะคะ เยอะแยะมากมาย อันนี้คือรางวัลที่เพิ่งได้รับ โอกาสดีๆนะคะ กินนารี พระกินนารีนะคะ เป็นรางวัลสำหรับคนคิดดี คนดีคิดดีสังคมดีตามรอยพระยุคลบาทค่ะ ก็เป็นที่ภาคภูมิใจนะคะ ทำให้พ่อแม่ก็ปลาบปลื้มนะคะ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ รางวัลของ บิสบิท อันนี้ก็เป็นกันแดดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกาแฟปรุงสำเร็จรูป ten in one ค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็เรารู้จักกันพอประมาณแล้วนะคะ ต่ายจะมาแบ่งปันเป็นคลิปวิดีโออย่างนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ ต่ายมีอยู่หลายช่องทางนะคะ ต่ายมีเพจหลายเพจ เพจ เพจนี้ก็คือเพจ เคธี่โกลด์ ไทยแลนด์ เป็นเพจหลักเพจแม่ ซึ่งมี แฟนเพจอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าคนแต่ต่ายไม่ค่อยได้ขับเคลื่อนเพจสักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราจะมามีปฏิสัมพันธ์พูดคุยกับแฟนเพจมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีเพจสร้างแบรนด์แสนง่าย สไตล์พิมพ์นภัทรสำหรับคนมีฝันอยากมีแบรนด์เริ่มต้นด้วยเงินน้อยๆแบบต่าย ไม่ว่าจะแบรนด์อะไรก็ทำได้ทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ อีกหนึ่งเพจก็คือชื่อเพจลูกเล่นนะคะ ให้เขาเป็นเถ้าแก่น้อยตั้งแต่เด็กนะคะ เดี๋ยวเขาจะเริ่มมีสินค้าของเขามาขายเพจ L U K นะคะ แล้วก็ขีดกลางแล้วก็ L E N เพจลูกเล่นนะคะ แล้วก็ Account ของตัวเองนะคะ ถ้ายังไม่เต็มตอนนี้ใกล้ ห้าพัน คน ใครอยากเป็นเพื่อนก็ไป add เลย ชื่อพิมพ์นภัทร ธิติวัฒนารัตน์ อยากรู้จักกันมากขึ้นนะคะ search หาชื่อต่ายได้ใน Google พิมพ์นภัทร ธิติวัฒนารัตน์ อยากรู้สินค้ามากขึ้น ดับเบิลยู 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 ดอท เคธี่โกลด์ ดอท เน็ต แล้วก็เว็บอีกหนึ่งอันนะคะ เคที่ขีดแล้วก็ go dot com นะคะ จะมีเว็บไซต์อยู่สองอันนะคะ อยากติดต่อพูดคุยเป็นงานส่วนตัวขอเป็น อ่า ไลน์ นะคะ สะดวกกว่านะคะ ไลน์ ไอ ดี ลูกเล่น แอดมาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะ เรารู้จักกันมากขึ้นและใครกดไลค์กดแชร์นะคะ จากเพจนี้เพจเคธี่โกลด์ไปนะคะ ต่ายจะแจกกันแดดไซส์ ห้ากรัม สองร้อยเก้าสิบ บาท ไปลองใช้เล่นๆกันเลย ห้ารางวัลนะคะ บอกเหตุผลนิดนึงว่าทำไมอยากลองใช้มันนะคะ และเดี๋ยวต่ายจะส่งตามไปให้ ทำตามกติกานะคะ กดไลค์และแชร์เพจออกไปนะคะ สวัสดีค่ะ